นัตถิกัมมัสสมัง พลัง ไม่มีแรงใดเสมอด้วยแรงกรรม สวัสดีครับ ผมตูนหลักพันนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ ของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ในชื่อเรื่องที่มีชื่อว่า ให้หวย กข สองตายายนะครับ เมื่อหลวงพ่อสงฆ์ได้สักการะรอยพระพุทธบาทตามที่ท่านตั้งใจไว้แล้ว จึงย้อนเส้นทางกลับมายังเมืองหลวง เพื่อจะนมัสการพระแก้วมรกต เมื่อท่านเดินทางเข้าเขตจังหวัดพระนครหรือบางกอก บริเวณฝั่งธนบุรี ท่านได้ปักกลดอยู่ริมสวนของตายายคู่หนึ่ง เมื่อสองตายายมาพบท่านปักกลดอยู่ รุ่งเช้าต่อมาทั้งสองได้นำอาหารมาถวายและพูดคุยกับท่าน พอได้จังหวะช่วงหนึ่ง ฝ่ายยายก็ถามว่าเมื่อคืนหลวงพ่อฝันเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า เหตุที่ยายผู้นี้ถามท่าน เพราะตั้งใจเอาความฝันของพระภิกษุไปตีเป็นหวย เนื่องจากสองตายายคู่นี้ชอบเสี่ยงโชคกับหวยกข เมื่อถูกถามเช่นนั้นก็ตอบความจริงว่า เมื่อคืนฝันเห็นเสือมันมาคายเขี้ยวไว้สามเขี้ยว สองตายายได้ฟังดังนั้น ก็คิดว่าจะต้องเป็นสอเสือแน่ๆ ก็ดีใจรีบชวนกันกลับบ้านนำเงินไปแทงหวยกข โดยเล่นตัวสอเสือ โดยผลปรากฏออกมาเป็นสอเสือจริงๆ ทำให้สองตายายถูกรางวัลได้เงินกลับมาบ้านถึงสามขันเต็มๆ เมื่อได้เงินมาก็นำเงินส่วนหนึ่งถวายท่าน แต่ท่านไม่รับ ด้วยเห็นว่าเป็นเงินที่ได้มาจากอบายมุข จึงบอกสองตายายให้ช่วยนำเงินนั้นไปจัดการเป็นค่าโดยสารเรือกลับชุมพรแทน สองตายายก็จัดการให้เรียบร้อย โดยนำเงินส่วนนั้นไปมอบให้นายเรือที่กำลังจะเดินทางไปจังหวัดชุมพร ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วจะนำเสนอเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสงฆ์ในคลิปต่อไปนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ